สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาฝึกอ่านไพ่นะคะ วันนี้เนี่ย topic ก็อยากจะเป็นประเด็นเรื่องของการยืมเงินนะคะ ว่าเงินที่ เพื่อนยืมไปเนี่ย จะได้คืนหรือเปล่านะคะอ้ำมีให้เลือก3กองด้วยกันนะคะ กองที่1คือยาดมนะคะ กองที่2เป็น บาล์มนะคะ แล้วก็กองที่3เป็น ยากันยุงนะคะ ออร์แกนิกนะคะ เดี๋ยวจะเลือกกองที่1ก่อนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่1นะคะเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีคนมา ยืมเงินคุณเนี่ย มันเป็นการแบบ ยืมโดยแบบไม่ได้หวังดีนะคะ ภัยรอบด้านถูกคนจับจ้องมองอยู่ แล้วก็ถูก บีบบังคับด้วยนะคะ ถามว่าจะได้เงินคืนไหม ต้องข่มขู่ ต้องขู่เข็นนะคะ ถึงจะได้มาคืนนะคะ ซึ่งความคิดของคุณเนี่ย ความคิดของคุณนะคะ ก็คุณก็รู้สึกว่า รู้สึกไม่ไหวแล้ว จากการที่ถูกเพื่อนยืมเงินไปแล้วแบบไม่คืนนะคะ คุณก็รู้สึกไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ว่า สิ่งที่คุณ จะได้คืนไหม มันก็ต้องมีการบังคับขู่เข็นนะคะ ถึงจะได้คืนนะคะ แล้วสิ่งที่มันจะ support คุณก็คือคุณก็มีคนที่จะต้องดูแลเหมือนกันนะคะ คุณมีคนมีพ่อแม่พี่น้องมีปู่ย่าตายายมีญาติผู้ใหญ่มีครอบครัวที่จะต้องดูแลนะคะ ก็อาจจะต้องทำให้คุณเนี่ยจะต้องบังคับขู่เข็นของเขานะคะ เพื่อให้ได้เงินคืนมา แล้วคุณก็ถึงจะได้เงินคืนค่ะ <laughs> มาถึงไพ่กองที่2นะคะ ไพ่กองที่2ว่าคุณจะได้เงินคืนจากเพื่อนหรือไม่นะคะ สำหรับคนที่ได้ไพ่ กองที่2นะคะ ก็ คุณเนี่ย มีเหมือนกับคุณจะต้องเป็นคนดูแล เพื่อนนะคะ ต้องให้ความดูแล ก็เลยจะต้องช่วยเหลือเขานะคะ เพื่อให้เขาได้เป็นอิสระอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีความ มีเมตตานะคะ คุณเป็นคนมีความมีเมตตานะคะ ถามว่าจะได้คืนหรือเปล่า อาจจะยากอยู่นะคะ ที่จะได้คืนนะคะ เพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลือเขาอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้คุณลำบากใจด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนั่นเองนะคะ คุณ คุณนะ มีความตอนนี้ความคิดของคุณก็สับสนมากๆนะคะเดี๋ยวแบบเข้าใจเดี๋ยวก็รู้สึกโกรธเหมือนกันที่แบบว่าไม่ได้เงินคืนนะคะถามว่าจะได้คืนไหมนะคะอันนี้ต้องบอกว่ายากนะคะเงินหลุดลอยไปเลยนะคะแล้วก็มีคนช่วยเหลือเขาด้วยนะคะมีคนปกป้องมีคนแบบ มาคอยทำให้คุณคือคุณเป็นคนดีอ่ะคุณให้ไปก็หวังดีนั่นแหละนะคะแต่ว่าพอถึงเวลาจะทวงคืนมันอาจจะยากมันอาจจะมีคนมาคอยแบบ ป้องกันนะคะมีคนมาคอยแบบครอบงำทำให้คุณต้องเศร้าหมองเสียใจนะคะสุดท้ายเงินก็อาจจะต้องหลุดมือไปอาจจะไม่ได้คืนนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงนะคะก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะแล้วก็ถือว่าทำบุญไปนะคะถึงไม่ได้คืนยังไงเนี่ยก็ถือว่าได้รู้จักคนเพิ่มได้รู้จักเพื่อนเพิ่มนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าได้ทำบุญนะคะให้กับคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะยากลำบากนะคะ มาถึง กองที่3นะคะคนที่เลือกอันนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเงินที่คุณให้เพื่อนยืมไปจะได้คืนหรือเปล่านะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะต้องบอกว่าคุณเนี่ย ต้องบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนกุมความลับอะไรของเพื่อนของคุณไว้เยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ แต่ว่า คุณก็ไม่อยากจะช่วยแล้วแต่ว่าเขาก็ยังแบบเหนี่ยวรั้งคุณอยู่นะคะแต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยที่จะ ไขกุญแจนะคะหรือคนที่จะปลดล็อกได้ว่า จะให้เขาคืนเงินได้หรือไม่ได้เนี่ยก็คือตัวคุณเองนั่นเองนะคะขยายความอีกนิดนะคะก็คือ คนที่จะช่วยคุณได้เนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นผู้หญิงร่างท้วมนะคะที่เขาจะสามารถช่วยคุณได้นั่นเองนะคะ ถามว่าจะได้คืนไหม ถามว่าจะได้คืนไหมนะคะก็คือคุณอาจจะต้องแบกรับภาระนั้นไป ตลอดนะคะแล้วก็ ถือว่าเป็นการทำบุญไปนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้คืนนะคะคือตอนนี้คุณรู้สึกแบบอยากจะแบบเอาผิดเขามากเลยนะคะอยากจะเอาผิดอยากจะอะไรอยากจะแจ้งตำรวจเนาะอยากจะทำตามกฎหมายเลยที่เขาไม่คืนคุณนะคะแต่ว่าความที่คุณเนี่ย มีจิตใจที่ดีนะคะก็เลย ยอมนะคะ ยอมที่จะ แบกนะคะแล้วก็ถือว่าทำบุญทำทานไปนะคะแล้วก็ คุณอาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยอยู่แล้วมีเงินมีทองอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คุณอาจจะแค่หงุดหงิดรู้สึกไม่ดีที่เพื่อนยืมเงินไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ ถือว่าแบบเหมือนให้ ทำบุญไปเนาะ
อืม
ปล่อยนกปล่อยปลาไปให้อาหารปลาไปอะไรทำนองนี้นะคะ สุดท้ายแล้วก็คือ อาจจะ ไม่ได้คืนแต่คุณก็ไม่ได้เดือดร้อน เพราะว่าคุณก็ค่อนข้างมีอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะให้ทำคำถามอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขทุกคนค่ะ